เฮ้ยในที่สุดก็ถึงหอพักที่ฉันเช่าไว้สักที เข้าไปดีกว่า โอ้ยที่นี่มันอะไรวะเนี่ยหอพักเหรอ โอ้ my god มีที่เปิดไฟด้วย เปิดต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ เปิดดิ เปิด โอ้ยสว่างเกินไปดู สว่างเกินไปอ่ะหยุดเงิน ไม่สว่างเกิน ไฟไม่รู้ แต่ฉันมาเช่าที่นี่นี่หว่า เออจะต้องไปแล้ว ฉันว่าฉันจะต้องนอน ใช่ โอ้มันเดินทางนานมากเลยอ่ะ นานชิบหายอ่ะ นอนนอนดีกว่า นอนแล้ว เออ เออ เออเออ อีอี เอ ฟีคือฟี เฮ้ย ไอ้ เปิด แกจะไปไหน ไปแล้ว ไปก่อนไปก่อนแล้ว เฮ้ย หนีไปไหนกันเนี่ย หนีเหรอ หนีทำไมอ่ะ มันไม่สนุกอ่ะ ถ้าแกหนีเนี่ย อุ้ยใครจะไปอยู่ให้โง่วะกูไปแล้ว นี่แกกล้าหนีฉันเหรอ เฮ้ยแก หืม แกล้งตายเหรอหรืออะไร อืม แกล้งตายหรือเปล่านะ เกินไปเฮ้ย เฮีย เอ้ย หยิบโทรศัพท์ เอ้ย นี่ไอ้ข้าวโพด มานี่ด่วนเลยฉันเจอใครก็ไม่รู้แหละตัวสีดำเนี่ย โอเคได้ฉันเดี๋ยวฉันไป เฮ้ยกูเรียกเพื่อนกูแหละ มึงไม่รอดแน่ มึงคิดว่าเพื่อนมึงเก่งอีกไหนวะคิดว่ากูจะฆ่าเพื่อนมึงไม่ได้เหรอแล้วเพื่อนมึงไม่เก่งหรอก มึงก็รอดู เฮ้ยเอาไปแดกเออโอ้ย ไปเลย แก มันนี่ แกบังอาจโยนของใส่ฉันเหรอ ฮะ แกโอ้ยปล่อยกูด้วย ปล่อยกูด้วยไอ้ปล่อยกู ไม่ปล่อย นี่ยกขึ้นซะ แกน่ะยังไม่แข็งแกร่งหรอกนะ จะสู้กับเชีย ไอ้ปล่อยด้วยปล่อยกูด้วยไม่ปล่อยเว้ยกูเก่งมากเหรอ เฮ้ยแกบังอาจมากเลยนะที่แกมาอยู่กับฉันเนี่ย อืมอ้า อ้าช่วยด้วยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ เออเสือ เสียงใครอะ คิดว่าเก่งเหรอทำเพื่อนกูเนี่ย ใช่เพื่อนมึงกระจอกมากเข้าใจไหมไอ้โง่ อ้าวได้มึงทำงี้เหรอ ทำอะไรแกทำอะไรได้อะแกกระจอกมาก เฮ้ยพูดงี้กูขึ้นเลยมึงมึงเล่นงี้ใช่ไหมฮะ เจอกู เอออ้าว อ้าว โอ้ยอะไรวะเนี่ย แข็งแกร่งจริงเลย แกนะไม่สามารถชนะฉันได้หรอก ถึงแกจะแข็งแกร่งแค่ไหน โอ้ยขี้โม้เว้ยกระจอก ไอ้เขียวมานี่ก่อน มานี่เรา ไปนู่นก่อนไปข้างหลังก่อนไป โอ้ยแขนกู เออโทษที เฮ้ยแค่นี้ก็เหลือกูครับ แกวมาสู้กู ฆ่ามึง เฮ้ย อย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ย ฉากต่อสู้ เฮ้ยเฮ้ย นี่นะ เฮ้ย เก่งมาจากไหนวะ เฮ้ยแกไหนไม่แข็งแกร่งพอ เฮ้ยวาบได้เว้ย ไอ้ เฮ้ยมึงเก่งเหรอ ได้มึงเจอกู เฮ้ยอะไรเออต่อยแม่งไม่ต้องไปยุ่งเว้ย ไม่ต้องไปยุ่งไอ้ยมากไปแล้ว มันจะมากไปแล้ว เฮ้ย โอ้ มันนี่นะเว้ย เอ้ย แกฉัน เฮ้ยแก เฮ้ยเอ้ยเออ ทุบแม่งเออโอ้ยเออ ได้เจอกูหน่อย เฮ้ยยะ เฮ้ยอะไรวะน่ะไอ้ของมานี่เออทุบแม่งเลยทุบทุบทุบเลย ฮะ เอางี้ใช่ไหม เออ ตบแม่งเลยเตะเลย โอ้ยมันบ้าไปแล้วนะแกน่ะ เฮ้ยยะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยอ่ะ ฉันจะทนไม่ไหวกับแกแล้วนะ โอ้ย มาดเอากิน เป็นไงล่ะเหลือแต่เศษฝุ่น อ้าวโคตรเจ๋งมันอยู่เนี่ยสู้กับไอ้หมอนั่น เฮ้ย ต้องพาเขียว รักษามัน อีกแล้วเหรอใช่อีกแล้วไปดีกว่าไปรักษามัน ไปเถอะ